เอาละครับผมกราบสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม GOLF TV นะครับผมก็อยู่กับเกม Utopia Origin เนาะก็อยู่กับเซิร์ฟ PVP นะครับผมก็ part ที่ 4 นะครับผมตอนนี้ก็ part ที่ 4 แล้วเนาะ ตอนนี้ผมก็ได้ไปฟาร์มเวลมาเล่นนอกรอบมานะครับผมตอนนี้มันมีXP ให้เรา 200% นะครับผมเพื่อจะให้เราฟาร์มเวลได้เร็วขึ้นนะครับผมตอนนี้ผมก็ถือโอกาสนี้ไปฟาร์มเวลก็แล้วกันเนาะจะได้ craft ของได้เยอะขึ้นนะครับผมนะ เกมนี้ก็อัปเดตเข้ามาใหม่นะผมก็จะเป็นแผนที่เข้ามาใหม่นะครับผมก็เป็นเกาะลอยฟ้านะผมอยู่ใต้ map เลยนะตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ไปปลดนะเพราะว่าผมยังไล่ปลดไม่หมดนะครับผมนะ ก็เป็นเกาะลอยฟ้าตอนนี้ผมก็ ยังไม่มีนกแก้วหรือว่าสัตว์บินนะครับผมก็เลยไม่สามารถที่จะคงจะไปไม่ได้หรอกนะในช่วงนี้นะครับผมก็คงจะอีกรอสักพักหนึ่งนะครับผมนะ เพื่อนๆสังเกตเห็น มันนับไหม10นาทีนะครับผมก็ไปฟาร์ม ว่าจะไปฟาร์มไอ้นั่นแหละอุตส่าห์ขี่เรือข้ามไปนะผม <laughs> ผมขี่เรือข้ามไปนะกว่าจะไปถึงนะผมว่าจะไปฟาร์ม ปราสาท monster มันให้ ที่ขุดหรือว่าอะไรพวกนี้ pickaxe ของคริสตัลนะครับผมแต่ว่าไปไม่ได้ไม่ถึงนะครับผมนะมีพี่จีนคนนึงเขาดักหน้านะผมก็เลย ตุยผมเลยก็ม่งเท่งไปนะครับผมนะก็ ดีนะที่ผมของสำคัญผมไม่ค่อยตกเยอะนะครับผมนะแต่ว่า ผมก็คิดว่ามันเปิดคำว่าสงบสุขไว้ก็คิดว่าเขาจะตีผมไม่ได้นะที่จริงไม่ใช่นะเพื่อนๆนะก็ อย่างว่านะผมโม่งเท่งไปเลยนะครับผม <laughs> ตั้งแต่เลเวล 25 ขึ้นไปก็น่าจะ เขาสวนเราได้นะครับผมนะเราก็พยายามที่จะ ไม่ต้องไปอันนี้เนาะไม่ต้องไปฟาร์มไกลจากบ้านตัวเองเนาะตอนนี้ผมก็ทำการว่าจะย้ายบ้านนะครับผมแล้วก็สร้างบ้านใหม่ด้วยรู้สึกว่ามันจะแคบมากเลยเนาะ มันไม่ใช่มากหรอกมันโคตรจะมากๆเลย <laughs> คือมันเต็มไปหมดเลยไม่มีที่อะไรวางเลยนะผมก็ว่าจะมาขยายบ้านนะครับผม ผมก็ทำการฟาร์มไม้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะผมจะมาเริ่มจากการ craft อันนี้ก่อนก็แล้วกันนะเดี๋ยวผมจะ craft ประตูเพิ่มไม่เอาแค่นี้ก่อน ผมจะ craft กำแพงเพิ่มนะครับผมก็ได้ไปฟาร์มไม้มาแล้วนะ ก็จะ สร้างบ้านให้มันใหญ่ขึ้นนะครับผมแล้วก็ไปหาจุดวางที่ปลอดภัยกว่านี้นะครับผมนะเดี๋ยวช่วงนี้ผมจะไล่ฟาร์มเลเวลก่อนจะเอาเวลไปก่อนนะเดี๋ยวจะ ไปฟาร์มแถวนี้เดี๋ยวโดนตุ๋ยอีกนะครับผมนะคือผมก็คิดว่าเขาจะฆ่าผมไม่ได้นะเพราะว่าผมปิดหมวดสงบสุขไว้ไงแต่ที่จริงไม่ใช่นะโอ้โหเสียดายมาก ดีนะที่ของสำคัญผมไม่ตกผมอุตส่าห์ได้หน่อไม้นะ หน่อไม้มา4หน่อนะแต่ว่าก็ไม่ตกนะก็ยังโชคดีนะครับผม ผมก็ไปเดินเล่นหอนไปหอนมาแถวๆนี้นะครับผมก็คิดว่าเขาตีไม่ได้เนาะ โอเคนะครับผมการขยายบ้านนะครับผมก็ ทำการกดตรงนี้นะผมตรงนี้เลยเนาะตรงคำว่าสร้างบ้านนะครับผมกดเข้าไปแล้วก็กดเฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยว ผมต้อง ออกไปตรงนี้ก่อนตรง ตรงตัวผมนะแล้วก็กดตัวนี้นะผมกดใช้เข้าไปก่อนนะครับผมอ่ะ กดใช้เข้าไปทั้งหมดยังไงวะแม็กอ่ะโอเคกดไปทั้งหมดนะครับผม แล้วก็ ค่อยกดมาตรงนี้นะครับผมอ่ะ ผมจะทำการ reset นะผม reset ทั้งหมดเลยนะผมอ่ะกดเคลียร์แล้วก็กดสีแดงนะครับผมตอนนี้ก็ หายไปหมดแล้วนะสำหรับบ้านผมนะ ก็เริ่มจากการสร้างเลยนะครับผมจะสร้างตั้งแต่ เป็นบ้านแบบนี้เลยก็แล้วกันนะโอเคผมจะเริ่มจากกำแพงก่อนนะ ก็มันก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่หรอก เราสามารถปรับโค้งปรับงอได้นะครับผมอ่ะจะบอกเพื่อนๆตรงนี้นะผมมันสามารถที่จะ ถ้าเราอยากจะสร้าง ชั้น2ก็กดไปที่2นะครับผมแต่ว่า เดี๋ยวเอาชั้นแรกให้แล้วก่อนก็แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวจะไอ้นี่เนาะมันก็มีหลายมุมมองนะว่าเราจะเอาแบบไหนแต่ว่าผมชอบแบบนี้นะเพื่อนๆหลายๆคนก็คงจะเอาแบบนี้เหมือนกันแหละนะครับผม อ่ะไล่กดวางเลยก็แล้วกันนะครับผมตรงมุมบ้านเราจะเอาเป็น มนๆหรือเปล่าวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมกดลบแป๊บนึงเอาเป็นมนๆก็แล้วกันเนาะ จะได้ประหยัดพื้นที่ไปด้วยนะครับผมอ่ะ อ้าวแล้วไม่ได้ กดตรงไหนวะเนี่ย ตรงนี้ตรงแบบนี้ก็แล้วกันนะครับผมอ่ะมันจะได้ดูแบบดีนิดนึงสวยๆนิดนึงโอเค หวังว่าจะไม่มีใครมาตุ๋ยตอนเราทำบ้านนะ <laughs> ไม้ผมไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะผมคราฟมาไม่เยอะนะ30กว่าหมดแล้ว รู้สึกว่าจะหมดแล้วนะครับผมตอนนี้มันหมดแล้วผมก็ต้องกด เพื่อนๆก็ต้องกด save ไปก่อนนะสีเขียวนะซ้ายมือนะครับผม save โอเคนะครับผมก็จะได้ประมาณนี้ออกก่อนนะ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมนะแต่ว่าเดี๋ยว ผมไปฟาร์มไม้เพิ่มก่อนนะก็แล้วกันนะ โอเคนะผมตอนนี้ก็ทำการสร้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็ การสร้างหลังคานะผมก็ จะให้เพื่อนๆกดมาที่ชั้น2นะครับผมนะแล้วก็เลื่อนลงมาอันสุดท้ายนะครับผมนะหลังคาที่เพื่อนๆต้องการที่จะเอาใส่เลยนะครับผมนะแล้วก็ขยายออกเหมือนแบบว่า ขยายตามที่ต้องการเลยนะครับผมนะตอนนี้ผมก็ได้ทำการวางไปที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ทำการเซฟเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมอ่ะก็มาดูกันเลยนะ <laughs> บ้านผมจะออกมาเป็นหน้าตายังไงนะครับผมอ่ะเดี๋ยวออกไปดูนอกบ้านซะก่อนเนาะ ว่ามันจะสวยหรือเปล่านะครับผม เนี่ย <laughs> คือบ้านผมมันก็แบบว่า ก็เอาแบบแค่นี้ไปก่อนก็แล้วกันเนาะเพราะว่าเราก็ยัง อัพบ้านไม่เยอะนะครับผมนะเวลเราถ้าเวลบ้านเราเยอะเราก็สามารถที่จะขยายเพิ่มเติมได้นะครับผมมันก็ จะขยายพื้นที่ตัวนี้ให้เราขยายออกมาเรื่อยๆนะครับผมนะแล้วก็เราก็จะสร้าง ได้ประมาณอีก4ชั้นนะครับผมแล้วก็ขยายไปเรื่อยๆเนาะ การที่เราจะอัพเวลบ้านนะผมก็กดเข้ามาตรงนี้นะผมเสาตรงนี้เลยแล้วก็กดตรงนี้นะครับผมกดเข้าไปนะครับผมเพื่อนๆก็หาอุปกรณ์ต่างๆที่มันต้องการเอามาใส่ตรงนี้นะผมแล้วก็กดสีเขียวตัวนี้ไปนะครับผมเนาะมันก็จะกลายเป็นเลเวล2แล้วก็มันก็จะบอกว่ามันจะขยายอะไรออกไปให้บ้างนะครับผมนะโอเคนะครับผมตอนนี้ผมก็ทำการสร้างบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าทำไมไอ้ที่ผมตายอ่ะมันก็ยังไม่หายนะ คือมันยังไม่หายมันต้องรอให้เราไปเก็บเอาก่อนตัวที่ย้ายบ้าน มันใช้เป็นหนังนะครับผมเราต้องไปฟาร์มหนังมาก่อนนะ ตอนนี้ผมมีหนังวัวเท่าไหร่นะครับผมมาดูก่อน ก็คงจะอีกยาวนะครับผมอีกยาวไกลเลยนะผมตอนนี้ก็เพิ่งจะเลเวล31นะครับผมฟาร์มแป๊บเดียวก็คงจะ40แล้วแหละนะ มีบ้านคนด้วย มีคนคิดแบบผมอีกแล้วเนี่ย <laughs> อุตส่าห์ผมว่าจะมาวางนะครับผมมีคนมาวางแล้วนะครับผมแต่ว่าไม่เป็นไร เราก็วางแหลบๆแถวๆนี้ไปก็ได้นะ มันมีจุดไหนวางได้ปะแต่ว่าจุดนี้มันเหมาะเลยนะผมเหมาะมากๆสำหรับการฟาร์มทองนะแต่ว่ามีคนมาวางก่อนแล้วอะ โอเคช่างมันก็แล้วกันเนาะ เราไปหาที่จุดวางข้างล่างก็ได้นะผมข้างล่างก็มีจุดฟาร์มทองเยอะเลย โอเคนะผมตอนนี้ก็ได้เดินมาเจอเห็ดพิษพอดีนะครับผมเก็บไปก็แล้วกันนี่ครับผมเป็นเห็ดพิษเนาะก็ปลดล็อกไปแล้วนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าบ้านใคร <laughs> มาสร้างเฝ้าเห็ดพิษตรงนี้นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะโอเคเราจะหลีกเลี่ยงบ้านคนนะครับผมนะ เพราะว่าเห็ดพิษมันก็ไม่ค่อยจะมีราคาแล้วก็ไม่ค่อยจะเอาไปทำอะไรได้ คือทำไมเราต้องปลดล็อกนานด้วย โอเคเก็บ ตัวนี้เป็นใบมิ้นท์นะครับผมเก็บไว้ก็แล้วกัน เก็บไว้ เพื่อปลดล็อก ตัวนี้เป็นดอกไม้สีเขียวเรายังไม่ได้ก็เก็บปลดล็อกไว้ เราจะทำที่แบบว่า ฉุกเฉินนะผม <laughs> ฉุกเฉินประตูฉุกเฉิน เผื่อจะได้มีอะไรเกิดขึ้นเราวิ่งเข้าบ้านเลยเราจะมานั่งตกปลาตรงแอ่งตรงนี้ก็แล้วกันนะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยที่รับชมนะครับผมนะสำหรับ part นี้ก็ มาย้ายบ้านนะผมแล้วก็มาสร้างบ้านให้มันกว้างขึ้นนะครับผมนะเดี๋ยวใน part หน้าผมจะไปทำอะไรก็คอยติดตามชมใน part หน้านะผมสำหรับ part นี้ก็ขอบคุณมากๆครับผม